วันนี้พวกเรามาทำอะไรกันครับทุกคน
วันนี้เราจะพาทุกคนมาเดินที่
เดินเล่น สะพานเขียวครับ
สะพานเขียว
เปล่าทุกคน
แต่สหายร่วมทริปของเราเดินไป
ไม่รู้ หายแล้วจ้า
ลง story กันอยู่3 คน แท็กซี่เพื่อไปสยามเพราะจอดรถทิ้งไว้สยามครับผม
ใช่แล้วเราที่
อย่าหาทำครับ
ที่จอดรถสยามกี่ร้อยวันนี้
เราเป็นยังไง
ฝั่งนู้นเป็นไงครับ
เตรียมเหนื่อย
เราก็ไม่มีตัว
กับ
เนี่ย
เราไปเจอไอโบมาใหญ่กว่าอิง
ไอโบ
อิงไอโบมันใหญ่กว่า
ไอโบเลยไอเหี้ย
ไอโบ
ย่าคือเพื่อนตามเหร
ย่า
อย่าก็คือย่า
คือแบบ
ช่องนี้ว่าไงพูดอะไรกันเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้เข้ามาอยู่กับช่อง
พ่อราพลอยจ้า
เย้
ด่านกระเป๋าพลอยร่วง
วันนี้พวกเรามาทำอะไรกันครับทุกคน
วันนี้เราจะพาทุกคนมาเดินที่
เดินเล่น สะพานเขียวครับ
สะพานเขียวหรือว่า
ที่ไหน
สวนลุมพินีจ้า
สวนลุมพินี ครับผม
บรรยากาศดีมากทุกคนผมบอกเลยคือแบบ อากาศดีจริงๆ
ขณะนี้ก็เป็นเวลา 5:30 ไหม
ครึ่งแล้ว
ใช่แล้ว 5:30
ใช่ ก็อากาศเย็นสบาย
บรรยากาศแบบ อากาศร่มเย็นมากครับทุกคน
แดดร่มลมตกนะจ๊ะทุกคน
ใช่แล้ว
ตอนนี้เราก็เดินมา ถือว่าครึ่งทาง
ไม่รู้ครึ่งทางหรือเปล่าทุก
หรือเปล่า
แต่
คน
ไม่รู้
สหายร่วมทริปของเราเดินไป
หายแล้วจ้า
อีก3คนหายไปไหนไม่รู้ครับทุกคน
ใช่แล้ว
รีบไปลง story กันอยู่3 คน
ก็คือตอนนี้เราอยู่
ก็คือวันนี้
แสงดีมาก
เรามาเที่ยวแล้วเราก็มาถ่ายเพลงด้วยครับทุกคน
มันเดินกลับกันมาแล้วครับผม
ในขณะที่เรากำลังเดินไปนะ
เพื่อนเดินกลับแล้วครับ
เพื่อน กำลังเดินกลับ
ก็มันกลับยังไงอ่ะ
มันกลับไม่ได้มันกลับไม่ได้
อ้าวเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็คือแบบ
ก็ตัดไปแล้วก็เนี่ย
จาก เราเมื่อกี้เราถ่ายคลิปอยู่ แล้วเพื่อนก็เดินกลับมาแล้วทุกคน มันอยู่ตรงนู้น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 ทุกคนทุกคน
สุดนู่นเลยจ้าทุกคนลูกหูลูกตาเลยจ้า
ตรงนู้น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  ก็แบบ <laughs> ก็แบบไม่เท่าไหร่หรอก <laughs> ถ่ายคลิปไม่นานเท่าไหร่หรอกครับ
ใช่ โอ้ย
แล้วเราก็จะเดินกลับอีกประมาณ100 ล้านกิโลแล้วก็จะเมื่อยแล้วต้องไปหาแท็กซี่เพื่อไปสยามเพราะจอดรถทิ้งไว้สยามครับผม
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
เราหาทำทุกคนเราแบบว่า
เนี่ยเรามาจอดตั้งแต่เที่ยงดูนะครับทุกคนว่าวันนี้ที่จอดรถสยามกี่ร้อยวันนี้
ทุกคน ถ้าพูดได้นะ อย่าหาทำครับ ทุกคนอย่าหาทำนะครับผมบอกเลย
นั่ง BTS มานะครับทุกคน
ใช่แล้วอย่าเอารถมาเด็ดขาดครับ เอารถมาแล้วมัน
เพราะว่า
เฮ้ยแต่มันก็สบายไงไม่ต้องนั่งหลายคน
ใช่แล้วครับเพราะมีคนขับให้ครับ
ใช่กูครับ
ใช่เรานั่งอย่างเดียวทุกคนเราไม่ต้องห่วงอะไรเลยเราก็คือ
ใช่ครับ
คือแบบ
นั่งเลย และคือสภาพเพื่อนที่เดินกลับมา
สภาพเพื่อนที่เดินกลับมาคือเพื่อนเหนื่อยมากครับทุกคน
แล้วคือ วันนี้ครับจะเอารถมาจอดสวนลุมเพื่อไปสยามสรุปสวนลุมไม่มีที่จอด
ใช่แล้ว
นู่นขับไปจอดสยาม
ใช่แล้ว
สุดท้ายก็วนกลับไปจอดสยามที่จะไป
พวกเรามันเป็นพวก
ที่ตอนแรกวางแผนไว้ว่าจะจอดสวนลุม
แล้วนั่งแท็กซี่ไปสยาม
แล้วนั่งแท็กซี่ไปสยามแล้วก็นั่งแท็กซี่กลับมาสวนลุมเพื่อจะได้มาถ่ายรูปตอนเย็นถ่ายคลิปตอนเย็นแต่ก็ สุดท้ายก็ไปจอดที่สยามเหมือนเดิม
แล้วนั่งแท็กซี่มาสวนลุมแล้วก็นั่งแท็กซี่กลับสยามเพื่อไปเอารถ
ใช่แล้วทุกคนแล้วก็ตอนเย็นก็รอกับ
ทุกอย่างคือกลับแต่ละปัดกันหมดเลยจ้า
รอส่งใครไม่รู้ เหมือนกันครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ
ทำไม ทุกคนเข้ามาแล้วทุก
ทุกคนเข้ามาแล้ว
คนเราจะเดินมาจบกันแล้วทุกคน
เราจะมาเจอเพื่อนเรานะครับอีก 3 คน
หนึ่ง สอง
หมุนครับ
สาม
หมุนทุกคนหมุนครับ
เย้
ไม่ถึงจังวะ
เราเจอเพื่อนแล้ว
เป็นไงบ้างครับฝั่งนู้น
สิ้นสุดกันที
ไม่
เป็นไงบ้าง
ชีวิตกู
ว่าชาตินี้ชาติไหน
สุดแล้ว
สุดแล้ว
เหนื่อยไหมครับปาล์ม
เป็นไง
ดูหน้า
เล่าหน่อยค่ะว่าสุดแล้วเป็นยังไง
นี่เตรียมเหนื่อยขากลับ
ฝั่งนู้นเป็นไงครับ
เตรียมเหนื่อย
ดีกว่า
แล้วก็จะมีตัวเงินตัวทอง
กับ
ฝั่งนู้นเป็นไง
ไม่เราไปเจอไอโบมาใหญ่กว่าอิงอีก
ไอโบ
อิงไอโบมันใหญ่กว่า
ไอโบหรือไอเหี้ย
อุ้ย
ไอโบ
คุณวรนุช
ดูเสียงดูเสียงตีด
ไอโบ ถามเฟซดู
ไอโบใช่ไหม
ตัวเบลอ
ไอโบตัวเบลเลอร์เลย
หมา
ไซบีเรียน
พิทบู
หมา พี่ปู ตกใจรู้เจอ
ตัวเบลเลอร์เลย
ยังสวยอยู่ไหมวรนุชเหมือน
ตัวเบลเริ่มเทิม
โมลนุชก็เจอ
ตัวใหญ่มาก
และ
น่ะเห็น
ระหว่าง
กิ่งไม้นั้นไหม เต็มกิ่งเลย
จริงไหมเนี่ย เหรอ
ตัวใหญ่กว่าอีก
ใหญ่เท่าคณะแล้วปะใต้คณะ
ไปเจอไอโบกับน้องนุชมา
น้องนุช
น้องนุช
น้องนุชตัวใหญ่
ทุกคนแล้วเราก็จะเดินกลับกันครับ
ใช่แล้วเฮ้ยแต่ฝั่งนู้นแสงสวยมาก
เพราะว่าเราจะไม่เดินไปถึงนู่นครับ
แสงสวยมาก
ความคล้ายกันกับโมด
ทุกคนเราจะเดินย้อนหลังเหรอหรือยังไง
โอ้ย
ไม่ได้มาอยู่ด้านนี้สิเจ้าของช่อง
แรงสุดเหรอพวกเธอน่ะ
ฮะ
พูดแรงสุดเหรอ
ไม่เป็นไรเพื่อนไปเก็บบรรยากาศให้แล้วนี่ ไม่เป็นไร
คือพลอยไปอัดคลิปมาเมื่อกี้นี้อัดคลิปเพลงไง
กูเนี่ยถ้าตอนกูลงมาจากนู่นใช่ไหมพอถึงทางตรงปุ๊บไปเห็นคนตัวเล็กๆอยู่นู่นกูเหนื่อยเลยเห็นแล้ว
ไกลว่างทางตรงยาวเลย
ไกล
ทุกคนผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยว
แต่เอเนจียังเต็มอยู่
เหนื่อยแขน
แล้วตอนนี้ก็คือแสง
เมื่อยแขน
เจอไอโบมา
ดีมาก
แต่ตอนนี้คือแสงดีมากครับทุกคนคือแบบ
ไอโบตัว
แนะนำให้มาประมาณ4 โมงถึง 6โมงเย็นครับ
ทำไมมันคุยคนละเรื่องกันอ่ะ
คือแบบ
ช่องนี้พูดอะไรกันเนี่ย
คนละเรื่องเดียวกัน
อะไรกันครับ
อะไรกันครับเนี่ยทุกคนมันเป็นไปได้ไง
เจอไอโบมาเมื่อกี้ไอโบมันตัวใหญ่กว่าอีกตัวแบบตัวใหญ่มากเลย
ไอโบสีอะไรครับสีขาวใช่ไหม
ไอโบสีน้ำตาล
อ๋อสี
สีน้ำตาล
ไอโบขึ้นรูปไอโบได้ครับ
จริง
ไอ้โบตัดโลก
มึงแล้วมึงไม่นึกถึงคนทำอ่ะ
ไม่มีไอโบตัวใหญ่มาก
อะไร
มันจะงับหัวแบบ แล้วก็ไปเจอน้องนุชใช่ไหม
เอาลูกปาล์ม อะไร
น้อง
แล้วเฟซอะ
นุชอะตัวใหญ่ตัวเท่าไอโบเลย
ปาล์มแล้วมากไป
น้องนุชตัวใหญ่มากเกาะอยู่ ถ้าเทียบกับกิ่งไม้ใช่ไหมกิ่งไม้ใหญ่แล้วอะไอโบใหญ่กว่า
แรงจัง ทุกคนเขาจะไปนอนด้วยกันทุกคน ในวอล์กเขาจะไปนอนด้วยกัน ทุกคน
เราจะไปแล้วกัน
กับย่า
เขารู้ก็รอดแล้วเนี่ย
นอนกับย่า ย่าคือเพื่อนปาล์มเหรอ
ย่า
ย่าก็คือย่า
ย่า
ย่าคือเพื่อน
ย่าก็คือย่า
เอาหรือว่าชื่อคนไงกับย่า
เนี่ยอะไรนะแล้วมึงถ่ายยาวขนาดนี้มึงนึกถึงการตัดต่อมั้งไหมไม่
ตัดยังไงอ่ะตัด
แต่เขาก็อัดคลิปยาวกันอย่างนี้หมดกันหมดละพลอย
เขาเรียกลองอะไรนะ
อันนี้มันยาวไปหรือเปล่า
มึงช่วยตัดลองช็อตอะไรสักอย่าง
โอเค
เย้ อย่าลืมกด subscribe ถ้าชอบก็ถูกใจ กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊ง วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย
นี่เลย